สวัสดีท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเคยสงสัยเหมือนผมไหมว่า ขนม Kindle Joy มันมีอะไรอยู่ข้างใน ขนมมันบอกว่าของเล่นอยู่ด้านนี้ ขนมอยู่อีกด้านหนึ่ง นี่ของเล่นอยู่ฝั่งนี้ ขนมอยู่ฝั่งนี้ นี่คือหน้าตาของมัน จะเหมือนเป็นรูปไข่ เคยสงสัยไหมครับว่ามันมีของเล่นอะไรอยู่ข้างใน และขนมมันเป็นยังไง ผมเห็นมานานมากนะ เห็นมาหลายปีเลยแหละ แล้วก็สงสัยมากว่ามันคืออะไร ของเล่นยังไง ขนมยังไงนะครับ วันนี้ก็เลย จัดการซื้อมาสองรสนี่ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า <laughs> มันเป็นอะไรข้างใน มันมีเคยมีคลิป คลิป คลิป อ่า กล่องสุ่มเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่กล่องสุ่ม มันเป็นขนมสุ่ม เดี๋ยวมาดูกันว่า ขนมสุ่มจะเป็นยังไงนะครับ ขออ่านคำเตือนก่อนเนาะ คำเตือนของเล่นไม่เหมาะสม ไม่ใช่ <laughs> ของเล่นไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสามปี เนื่องจากชิ้นส่วนเล็กๆ อาจถูกกลืนหรือสูดเข้าไป ควรอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่ ศูนย์ถึงสามปีครับ ไม่ควรจะกิน ไม่ควรจะเล่นนะครับ ว่าอย่างนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็ซื้อมาสองอัน เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในดีกว่าว่ามันเป็นยังไง อยากรู้จริงครับ อยากรู้จริง ไม่รู้ ไม่เคยรู้ว่ามันคืออะไรข้างใน ผมว่าหลายคนคงอยากรู้แหละฮะ โอเค ปรับโฟกัสกล้องเสร็จปุ๊บ เรามาลองแกะกันเลยดีกว่า มันคืออะไร ฮึบ ฮึบ แกะไง ฮึบ มันแกะไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวไปสิ เออ มันแกะยากจังเลย อืม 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 แกะ อ๋อ เออ ไหนของเล่นนะ ของเล่นอยู่ด้านนี้ เออ น่าจะใช่แล้วครับ เบามากเลย ของเล่นอยู่ด้านนี้ อันนี้อะไร อันนี้คืออะไร มันคืออะไร ของเล่นเหรอ ไม่น่าใช่หรอ อืม นี่ขนม แกะของเล่นก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูขนม ของเล่นสุดเซอร์ไพรส์ มันคืออะไรหนอ แกะยังไง อึ๊บ โอ้ แกะยากแท้ อืม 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 โอ้ย กระเด็น อ๋อ มันแกะตรงนี้ แล้วก็ผมก็แงะตรงนี้ตั้งนาน ผมก็แงะตรงนี้ตั้งนาน ไม่ใช่ ดึงตรงนี้เลย โอ้โห นี่ไง อะไรเนี่ย หน้าตาเหมือน เลโก้เลย ฮะ โชว์ยี่ห้อด้วย คืออะไรเนี่ย อ่า ดูครับ เป็น ตัวนี้ อ่า อะไรไม่รู้ตัวนี้ มันต้องประกอบหรอกเหรอ เออ ประกอบ มีสติกเกอร์ให้ด้วยอะไรเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบห้าครับงวดนี้ <laughs> ห้าสิบห้าครับงวดนี้ครับห้าสิบห้าครับ อืมวิธีมีวิธีประกอบบอกด้วยอ่า ก็คือมีชิ้นส่วนอยู่สามส่วน เอา ไอ้เจ้าสีดำกับสีเหลืองใส่ด้วยกัน แล้วก็สีน้ำเงินสีแดงใส่ข้างใน มีหนังยางอ๋อหนังยางอยู่นี่ ยังไงเนี่ย เออเนาะ ฮึบใส่ไงอ่ะ อ่ะใส่ปั๊บ นี่ก็มีหนังยางใส่ เอ้ยอันนี้ใส่ข้างใน ยังไงจ๊ะ งง ฮะ ฮะฮะอะไร อ่ะงง อ่าฮะอ๋อหนังยางอยู่นี่โอ้ หนังยางดึงอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เอานี่ใส่ แล้วก็ยังไง เล่นเป็นเด็กกันตอนนี้งง นี่เหรอ อ๋อมันจะดีดให้อย่างนี้ ปึ๊บ นี่เหรออ๋อ อะไรประมาณนี้ อืม อย่างนี้นี่เองอ๋อของเล่น อย่างนี้นะครับอืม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  อ่ะโอเค แล้วไอ้ห้าสิบห้านี่คืออะไร อ๋อป้ายตั้งเอาไว้ยิงชนแน่ๆเลยโอเค ส่วนอันนี้คืออะไรวะ คืออะไร เรามาดูขนมกันดีกว่า ขนมเป็นขนมยังไง อึ๊บแกะทางนี้ อึ๊บ อ๋อ อ๋อขนม <laughs> เป็น เป็นก้อนไข่อยู่สองก้อน อ๋ออันนี้เอาไว้กินแน่ๆเลย น่าจะไปตักกินแน่ๆเลย รสชาติเป็นยังไงเนาะขอลองขอลองดูครับขอลองดู อึ๊บเหนียวโอ้โหเหนียวเหนียวครับเหนียวผมมีช็อกโกแลตข้างล่างด้วยโอ้โหงี้นี่เองครับอ่าลองดูลองดู นี่ครับ คำเริ่มเลยครับ อืม ก็หวานหวานอร่อยอร่อย ก็โอเคนะครับ แต่เรียกว่าหวานหวานมากเลยแหละ อืม มันเป็นของเล่นอย่างนี้นี่เองเข้าใจละ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่แหละ อึ๊บ อืม อ่า เดี๋ยวมาดูของเล่นก่อน อืมมีอะไรด้วยก็ไม่รู้ครับนี่ มี Magic Kinder App มีแอปด้วย ของเล่นสุดเซอร์ไพรส์ครับมาดูว่าได้ของเล่นอะไรเซอร์ไพรส์กันเนาะ เซอร์ไพรส์โอ้โห เอ๊ะ หรือว่าสีชมพูจะเป็นของเด็กผู้หญิงเกี่ยวไหม หรือว่ามันสุ่มๆสุ่มๆไปเถอะ นะ นี่ครับได้ของเล่นเด็กผู้หญิงมา อืม นี่ ก็เอา ใส่ข้างบน หมุนนี่เหรอ นี่ยังไง ใส่ โอ้ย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 นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ ใส่ไม่เข้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใส่ เงี้ยเหรอปั๊บเป็นตัวละครอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วอยากจะเปลี่ยนสีก็ให้หมุนงี้เหรอ หมุน อ่าหมุนหัวเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัวหมุนได้ <laughs> หัวหมุนได้ซะงั้นเดี๋ยวหมุนตัวสิหมุนตัวเออ มันก็อย่างนี้ เอ๊ะ เออเนี่ยอะอย่างนี้เหรอกลายเป็นนางเงือกเนี่ย อืมแต่ถ้าหมุนหัวก็ ก็ก็ได้ป่ะหมุนหัวก็ได้ใช่ไหมทำมืออย่างนี้ไหมคนเราทำมืออย่างนี้ได้ไหม <laughs> ไม่น่าได้นะผมว่านะ คงต้องได้ในฝั่งนี้แหละ อ๋อนี่ก็เป็น เหมือนตุ๊กตา figure เหมือน figure มายืนเฉยๆนะครับอ๋อ อืมนี่นี่เขามีรูปให้ด้วย อืม นี่นี่เอง ถอดได้ไหมถอดจากกันได้ไหมไม่ได้หรอกติดอย่างนี้ โอเคครับก็ หายสงสัยครับว่ามันคืออะไรเนาะอยากรู้เหลือเกินมันคืออะไร อ๋อนี่ก็เป็นของเล่น ในขนม เนี่ย Kindle Joy นะครับ แล้วก็มีอ๋อเดี๋ยวลืมขนมยังไม่ได้แกะขนมเลยแกะขนมก่อน นี่ก็ต้องเป็นสตรอเบอรี่แน่นอน ฮึบขาดขาด อืม อีกรสหนึ่งอีกรสหนึ่งนี่ต้องเป็นสตรอเบอรี่เนี่ยเลย ชวบ มันก็ไม่สตรอเบอรี่นี่นะ หรือว่า เข้าใจอะไรผิดวะ เดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวลองชิมกันเนาะ อืม อืม มันก็ช็อกโกแลตทั้งคู่ครับแต่ว่า สีชมพู ช็อกโกแลตทั้งคู่ แต่ว่าสีชมพูน่าจะเป็นของผู้หญิง ส่วนสีน้ำเงินสีฟ้านี่ก็น่าจะเป็นของผู้ชาย น่าจะแบ่งแยกของเล่นอย่างนี้มากกว่านะครับ ไม่น่าเกี่ยวกับรสชาติหรอก อืม ใช่แล้วครับ ขนมเหมือนกันครับแต่ว่าสีชมพูของผู้หญิงสีฟ้าของผู้ชายอ่ะ ของเล่น อย่างนี้นี่เองโอเค หายคาใจแล้วครับได้ได้ได้รู้แล้วครับว่ามันคืออะไร เพราะว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนผมนี่แหละ จนได้รู้ เนี่ย ตรงนี้แหละว่ามันคืออะไรนะครับ ผมว่าของเล่นน่าจะมีเยอะแหละ อืม ก็ซื้อมาก็น่าซื้ออยู่เนาะ แบบกล่องสุ่มไง คนที่ชอบความตื่นเต้น สุ่มว่าจะได้อะไรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
私が生まれた奇跡に今ありがとうと歌います。あの頃には気づけなかったあなたの想いに。